สวัสดีค่ะวันนี้เจมก็จะมารีวิวคอลลาเจนวีน่าแล้วก็วิตามินซีวีน่านะคะ ตัวนี้คือดังมากแล้วคนหากันเยอะมากลูกค้าหาใน TikTok นะ ตัวนี้คือเบต้าดีนที่ราคาเป็นตัวที่ทดสอบปริมาณของคอลลาเจน pure นะ เจมก็จะมาทดสอบคอลลาเจนวีน่าตัวนี้เลยพี่ คอลลาเจนวีน่าตัวนี้ที่ราคา 1 เม็ดนะคะที่ราคาเทียบเท่ากับคอลลาเจนที่ราคา200มี200เดลตันกินดีมากบอกเลยลูกค้าขานะคะ อันนี้คือคอลลาเจนตามท้องตลาดเจมใส่ไปเลยลูกค้าขาปกติคอลลาเจนตามท้องตลาดจะอยู่ที่ กุลเล็กมากที่ราคาจะทำให้ลูกค้าเนี่ยเห็นผลไวนะคะจะดูดซึมเข้าร่างกายได้ดีที่ราคาใครที่ปวดไขข้อกระดูกดำแดดสายตาพร่ามัวที่ราคาหน้าเป็นสิวแต่งหน้าไม่ติดพี่ดูเจมนะ แต่ก่อนนะนะคือหน้าแบบพังมากลูกค้าขาพังมาก แต่งหน้าไม่ติดค่ะ ปกตินะกระปุกละ609ปกติกระปุกละ609คนซื้อกันเยอะมากลูกค้าขาดังมากในอินเทอร์เน็ตคนหากันเยอะมาก พี่ดูนะ พี่ดูแก้วนี้นะ วันนี้เดี๋ยวเจมปล่อยโปรให้ วันนี้เดี๋ยวเจมปล่อยโปรให้ ปกติกระปุกเดียว609ใช่ไหมหนึ่งกระปุกเนี่ยทานได้2เดือน609เจมไม่ขาย ชุดเนี้ย1,380 บาทเจมไม่ขายเจมจัดโปรให้เลยพี่ เจมจัดโปรให้นะ ซื้อ1แถม1 550 บาทส่งฟรีลูกค้าขาจำนวนจำกัด